ต้มยำกุ้ง ตั้งน้ำเดือด เราก็จะใส่เครื่องต้มยำลงไป ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วใส่กุ้งลงไป รอกุ้งสุกเราก็จะใส่เห็ดตามชอบ พอเดือดเราก็จะใส่ใบมะกรูด เวลาทานเราก็จะมาปรุงรสตามที่เราต้องการ โดยใช้พริกเผาพริกขี้หนู น้ำมะนาว นมสด ปรุงรสตามชอบ เป็นอันเรียบร้อย ต้มยำกุ้ง